เฮียคะหนูขอโทษค่ะให้โอกาสหนูนะคะหนูขอโทษค่ะหนูจะไม่ทำแล้วค่ะ
ฉันไม่เคยให้โอกาสคนที่กล้าทรยศหักหลังฉัน จำเอาไว้ แกมันเลี้ยงไม่เชื่อง รู้อย่างเงี้ยฉันเลี้ยงหมาซะยังดีกว่า
เฮียคะเฮียคะหนูขอโทษค่ะเฮียคะให้โอกาสหนูนะคะเฮีย เฮียคะให้ฉันเข้าไปหาเฮียนะให้ฉันเข้าไป
ไม่ แกรีบออกไปเลยนะ พวกมึง ลากคอยนี่ออกไป
เฮียคะเฮียให้ฉันเข้าไปเถอะนะให้ฉันเข้าไปเถอะให้ฉันเข้าไป
เฮ้ย เฮ้ย
ไง คนสวย โอ้ยมานี่
คือฉันเนี่ย
นี่เนี่ยเมื่อไหร่จะจ่าย ทั้งต้นทั้งดอก ไม่มี หนี้ แล้วก็ไม่จ่าย แต่มีเงินมาซื้อสร้อยแพงๆนี่นะ คิดว่าฉันเป็นพ่อพระมากแล้วไงฮะ
คือ ฉันกำลังรีบหาให้ค่ะฉันจะหาให้เร็วที่สุดเลยนะคะ
หาแล้วเหรอ หามาเท่าไหร่ละเป็นเดือนเป็นปี เป็นชาติ วันนี้ ต้องขัดดอกสักหน่อยแล้ว เอา เฮ้ยนั่งนี่
เฮ้ย ตาบอดได้ไงวะ วิ่งมาชนเฮียเขาได้ไง
ขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ
อยู่นี่นี่เองอันนี้ เอ้าเฮียมานะ สวัสดีครับ แก อันนี้
เดี๋ยว ผู้หญิงคนนี้ไปทำอะไรให้แกถึงได้โกรธขนาดนี้
ก็นางผู้หญิงคนนี้มันเป็นลูกหนี้ผม ค้างหนี้ผมมาหลายงวดละไม่ยอมจ่ายสักที วันนี้ผมต้องสั่งสอนมันหน่อยละ มานี่
เฮด
ฉันไม่
มา
ไปฉันไปสิ
มา เจอหนึ่ง
ไปฉันไม่ไป
อ้าว นี่คงพอสำหรับใช้หนี้ให้ผู้หญิงคนนี้นะ
นี่เฮียรู้จักผู้หญิงคนนี้เหรอครับถึงช่วยมาจ่ายหนี้ให้
หนู ตามฉันมา
นี่ แกมองอะไรของแกฮะเดี๋ยวก็โดนหรอก
ตั้งแต่ฉันมาอยู่ที่นี่เนี่ยฉันยังไม่เคยเห็นเฮียแกทำร้ายใครเลยนี่เธอเลิกขู่ฉันได้แล้ว
แต่ว่าตอนที่เธอมาใหม่ๆเนี่ยเธอก็กลัวเขาจะตายไม่ใช่หรอ
มันก็จริงนี่ ก็ต่อหน้าคนอื่นเนี่ยเฮียเขาดูน่ากลัวมากเลยนะดูไม่เป็นมิตรเลยอะ แต่พอรู้จักจริงๆได้มาทำงานอยู่ที่บ้านหลังนี้เนี่ย แกก็ไม่เป็นอย่างที่ฉันคิดเลยอะออกจะใจดีด้วยซ้ำนี่วันก่อนนะสร้อยข้อมือฉันหาย เฮียเขาเนี่ยยังให้พี่เฮดกับพี่จูนเนี่ยช่วยฉันหาเลยนะ
แต่ว่าของแบบนี้เนี่ย มันก็ต้องใช้เวลาเนี่ยจริงไหม
ฉันจะระวังก็แล้วกัน
จูน เดี๋ยวแกไปจัดการตามที่ฉันบอกเลยนะ ครับ
น้ำค่ะเฮีย
มันสลบไปแล้วครับนาย แต่ทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยดีครับ
พลอย พลอย พลอยเป็นไรอะพลอย พลอย เฮียคะ นี่เฮียทำแบบนี้ได้ไงอะคะ พลอย พลอย ฟื้นสิพลอย พลอย เฮียคะ นี่พลอยไปทำอะไรให้เฮียโกรธนักหนาคะ เฮียถึงทำกับพลอยขนาดนี้อะ ที่ผ่านมาเนี่ย พลอยเขาก็ดูแลเฮียเป็นอย่างดีนี่คะ ฉันอุตส่าห์คิดว่าเฮียเป็นคนดี ที่ไหนได้ เฮียก็เลว ชั่ว เหมือนที่คนอื่นเขาพูดกันนั่นแหละค่ะ สั่งซ้อมได้แม้กระทั่งผู้หญิง พลอย พลอย ฟื้นสิพลอย พลอยฟื้นสิพลอย สร้อย นี่มันสร้อยข้อมือฉันนี่
สร้อยเส้นเนี่ย ฉันค้นเจอในตัวมัน ส่วนในห้องของมัน ฉันก็เจอเงินกับทองของเฮีย เฮียเขารู้เรื่องนี้มาตั้งนานแล้ว แต่เฮียเขาก็ปล่อยผ่านมาตลอด จนเฮียเขาสงสัยว่ามันจะขโมยสร้อยเธอไป เลยให้พวกเรามาจับตัวกันมาถามเนี่ยแหละ
บางทีสิ่งที่ฉันทำ คนอื่นอาจจะมองว่ามันชั่วมันเลว ฉันยอมรับ แต่สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมรับไม่ได้เลยก็คือ การหักหลัง การกระทำลับหลังคนที่ไว้ใจ นั่นแหละ สิ่งที่ฉันไม่มีวันจะยอมรับได้ พวกแกสองคน ลากตัวนางนี้ออกไป
ครับ